สวัสดีครับ ผมจาก SWS นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตอุปกรณ์สำหรับการประชุมทางไกลหรือ video conference นะครับ ไม่ว่าจะเป็นZoom นะครับ WebEx นะครับ Google Meet หรือ Microsoft Teams นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องใช้ Social Distance นะครับ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ Thinker View จากแบรนด์ Cybernetic นะครับ ตัวนี้ หน้าตาก็ เป็น ประมาณนี้นะครับ การสาธิตของผมนั้น จะใช้ Zoom เป็นตัว จำลองนะครับว่าการประชุมของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูที่ภาพบนจอนะครับ ก็จะมี ผมที่ยืนอยู่ใน Location A นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพจาก Meeting Room Setting นะครับ ก็คือภาพที่เราจะเห็นว่าการ setup ของ อุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตัว Thinker View นะครับ และส่วน Location B จะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมจากสถานที่อื่น ไม่ว่าจะเป็น ออฟฟิศลูกค้า หรือว่าจะเป็นต่างประเทศ คุย video conference เข้ามาก็ตามนะครับ สำหรับตัว Thinker View ตัวนี้นะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ เราสามารถติดตั้ง ได้เองโดยใช้สาย USB นะครับ ต่อข้างหลังตัว Thinker View แล้วก็ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ โดยที่ บางทีเราอาจจะต่อคอมพิวเตอร์ขึ้นมาสำหรับทีวีจอที่ใหญ่ขึ้นได้ แล้วเราเอาตัว Thinker View มาวางข้างบนตรงกลางบนจอทีวีได้เลยนะครับ ต่อมานะครับฟีเจอร์หลักๆของ Thinker View นั้น เรามาพูดถึงตัวกล้องกันก่อนนะครับ ตัวกล้องของ Thinker View นะครับ มีมุมมอง 110 องศานะครับสำหรับห้องประชุมที่มีขนาด สักประมาณ3 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ เป็นห้องประชุมขนาดเล็กจำนวนคนประชุมไม่มากนะครับ ประมาณ8 ถึง 10 คนนะครับ ยังสามารถ รองรับมุมกว้างได้อยู่นะครับ สามารถเก็บได้ทุกคนนะครับ เก็บภาพได้ทุกคน นะครับ ในตัวกล้องนั้นจะมี นะครับ AI สำหรับช่วยในการเกลี่ยแสงนะครับ เรามาดูนะครับ ผมปิดไฟข้างหน้าห้องนะครับ ส่วนข้างหลังห้องยังเปิดไฟอยู่ ตอนนี้ ข้างหน้าห้องกล้องผมยังเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ครับผมสำหรับตัวกล้อง มีคำถามไหมครับ
ครับในส่วนของกล้องตัวนี้เนี่ยครับ ความคมชัดของกล้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ในส่วนของกล้องตัวนี้นะครับความคมชัดจะอยู่ที่ Full HD นะครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับตัวแพลตฟอร์มในการ conference อยู่แล้ว ซึ่งแพลตฟอร์มต่างๆก็จะบีบอัด คุณภาพตัวกล้องนะครับ ความละเอียดให้เหลือที่ Full HD อยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้มากอะไรนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ ตัวไมโครโฟนนะครับ ของอุปกรณ์ Thinker View ตัวนี้นะครับ ตัวไมโครโฟนนะครับจะเป็นไมโครโฟนแบบ 4 ตัวต่อเชื่อมต่อกันแบบ array นะครับทำงานแบบ beamforming โดยที่ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของห้อง ก็ยังสามารถพูดและเก็บเสียงได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องเสียงกันนะครับว่าการเก็บเสียงของ ตัว beamforming จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่ผมจะยืนอยู่ข้างหน้านะครับ ผมจะนั่งอยู่ด้านหน้า ห้องประชุมนะครับ ส่วนจะมี ผู้ช่วยนะครับของผมพี่ปกนะครับ นั่งอยู่ด้านหลังโต๊ะด้านหลังนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ โดยที่ผมพูด อันนี้เป็นเสียงจาก Thinker View นะครับ ผมจะพูดอยู่ด้านหน้าโต๊ะครับ พี่ปกลองพูดอยู่จากทางด้านหลังโต๊ะนะครับ
ทดสอบเสียงจากด้านหลังนะครับ ชัดเจนไหมครับทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ ห่างจากตัว Thinker ประมาณ 4 เมตรได้
ครับผมก็ถ้าสังเกตนะครับพี่ปกเดี๋ยวลองซูมมาที่ตัว Thinker นะครับ ถ้าสังเกตเวลาพูดนะครับ จะมีไฟ รอบตัว Thinker นะครับ รอบกล้องอยู่นะครับ โดยที่เวลา มีคนพูดนะครับ อยู่ในฝั่งนี้นะครับ ตัวไมค์จะเป็นแสงสีขาวครับ และเมื่อ ไม่มีคนพูดนะครับไม่ สำหรับตัว Thinker ก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ โดยฟังก์ชันนี้ นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ช่วยลดเสียงรบกวนและก็เสียงสะท้อนนะครับ จาก ตัวไมค์นะครับ ซูมออกได้เลยครับ ครับผม
ในส่วนของไมค์ที่ระยะห้องที่กล่าวข้างต้นนะครับประมาณ 5-6 เมตรครับจำเป็นต้องมี อุปกรณ์ต่อไมค์เสริมไหมครับ
ครับผมในสำหรับในห้องที่ประมาณ3 คูณ 5 เมตร ประมาณนี้นะครับ5 เมตร 6 เมตรเราไม่จำเป็นต้องใช้ไมค์เสริมนะครับ ถ้า สำหรับห้องที่ทำอะคูสติก หรือมีคนเข้าร่วมประชุมเยอะๆนะครับ สามารถ ไปได้ไกลถึง 7 เมตรนะครับ เราสามารถครับเสียง
โอเค
สามารถเก็บเสียงไปได้ไกลถึง7 เมตรนะครับ เพราะว่า ตัวไมค์ของ Thinker จะมี Automatic Gain Control อยู่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของห้องนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงชัดเท่ากันทั้งหมดนะครับ โอเคครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทาง Line แอดนะครับ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม